เราก็ได้ มะม่วงกับมะยมแล้ว
ทำไม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด เอ่อเมษายนนะคะ เราอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะว่าเราใส่รีเทนเนอร์นะคะอืม เฮ้ เด็กน้อยเต็มเลย นี่ก็หมา นี่ก็เบ ไม่ได้มาทำอะไรมาเก็บมะม่วงเฉยๆวันนี้นะคะเราจะ เหมือนเดิมร้อน วันนี้เราจะมาเก็บมะม่วงกับมะยมไปตำนะคะ ซึ่ง เบน้อยจะให้เราเข้าไปไหมเฮ้ย เบน้อยเราไม่ได้มาทำอะไรเว้ย เรามาเก็บมะม่วงเฉยๆเบน้อยบอกว่าข้าก็ไม่ได้ทำอะไรเจ้าสักหน่อย ตา ต้นนี้พันธุ์เดียวกันกับตรงนั้นไหม ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก สูงเหลือเกิน เมื่อกี้กับอีกด้านหนึ่งแล้วด้านนี้มันลูกใหญ่อะแต่ว่ามันเหมือนน่าจะคนละพันกันไอ้เนี่ย คือม่วงอะไรอะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือเปล่า ทุกคนอีตัวนี้มันตามเรามามันจะขวิดเราสักครั้งอ่ะ นี่ มะม่วงแก้ว อันนี้มะม่วงอะไรไม่รู้ดู ไอ้คลิปที่เราที่เรากินมะม่วงอ่ะ มันคืออีมะม่วงนี้นะ มะม่วงน้อยๆเนี่ย ดูคนละไซส์เลย แต่ว่าเราว่า มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่เปรี้ยว เดี๋ยวเราไปเก็บอีกอันเล็กๆเพิ่ม ว้าวมันเดินมาจริงๆด้วยอ่ะ
ทำไม ตา อา อา ดวนเดินมาหาตัวไหมอ่ะ ยอก ไม่เอานะ เออ เดินไปหาตาก่อน ตาลูกตามันจะขวินจูสักครั้งแล้วเนี่ย มันจ้องอยู่หลายรอบแล้ว มันไปหรือยัง เว้ยมันยังไม่ไป เก็บด้านนี้ก็ได้ปะ
ไปหาแกนนะ
ไม่เอา
แกนนี้ต้องหัว
จูเห็นแล้วตารอบที่แล้วมันก็เกือบตอดจู จูไม่เห็นแหมแล้วจูไปเก็บใกล้ๆรังมันแหม
พอละ เออทุกคนมันก็ร้อนแท้แค่เก็บมะม่วงเอง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บมะยมไปสักนิดนึง นิดนึงก็พอเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามะม่วงได้เยอะแล้ว เปรี้ยวหลายเดี๋ยวขี้แตก
ทุกคนเราได้ มะม่วงกับมะยมแล้วเห็นไหม วันนี้ก็เหมือนเดิม มีอุปสรรคในการเก็บเหมือนเดิมทุกคนเหงื่อออกเยอะมากเออไปแล้วเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันตอนตำนะจ๊ะ โอเคใส่น้ำตาลก่อนละกัน เยอะไปไหม น้ำปลา เราทำเป็นตำนะจะใส่เยอะนิดนึง แสบตามากแค่หั่นหอมไม่ใช่ กะปิ เราใส่นะเพราะเราชอบกินกะปิ โอ้ยแสบตาว่ะ มาใส่มะม่วงไป <laughs>
เออทุกคนกลิ่นหอมมาก มันเยอะจังวะ
หืม เต็มถาดเลยทุกคน อืม อืม เด็ดมาก คือมันทำง่ายกว่ายำอีกอะแต่ว่ามันทำไมอร่อยกว่าวะ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะมันแยงตาพอดีเลย อือหื ม มะยม นึกว่าลูกโดด
เฮ้ยมันแม่มา
เมนูแบบนี้ไม่ควรนั่งกินคนเดียวนะ มันควรจะแบบมีเพื่อนกินด้วย โอ้ เห็นในฉันหน่อย ฉัน ฉันอุตส่าห์ตั้งใจให้มัน อาย อายน้องข้างบ้านมาก เราจะเป็นยูทูบเบอร์ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> เราจะต้องไม่อาย ใครๆทั้งนั้น แต่ตอนนี้ก็ยังอายอยู่นะ โอ๊ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วอะ ทุกคนคือเรารู้สึกว่า เรา เราใส่จานเล็กไปอะ แล้วแบบ เหมือนของมันเยอะเกินอะ เอ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> มึงเห็นกูทักไปไหม เมื่อกี้เลย
อ๋อเหรอ
<laughs> จะถึงตอนไหนแล้วก็เลี้ยวมา เฮ้ย มีคนมากินให้แล้วเร็วมากินอร่อยมากเบน ตำมะยมใส่มะม่วง แต่กินคนเดียวมันแบบเบน
ห่อให้หน่อย
อายมากเลยเมื่อกี้
มีบ้านเราไม่ไม่ดีไง
มานี่ มาชิม มาชิมให้หน่อย เอ้ย น่ารักไอ้เต่า เดี๋ยววันนี้
เต็งดูเป็นตะหล่นไหม
อืม
เสี่ยงต่อการหล่นมาก
ว้าว
ใช่ไหม รู้ไหมว่าทำง่ายกว่า กว่าไอ้น้ำจิ้มอันนั้นอีก น้ำจิ้มมะม่วงอะแต่ที่ตัวคิวมึงพอยัง น้องที่ดีนะคะ ไม่สนับสนุนพี่ในการทำคลิป
หน้าเราเหมือนกันไหม ทำไมเต็งตัวหอมจัง หอมหัวหน่อยไม่หอมแก้มหรอก เดี๋ยวเป็นสิว คิดถึงเจ้าอ้วน
จะรู้ไหมว่าเขา Amazing มากกับรสชาติ เขาไม่คิดว่ามันจะอร่อยไง ทุกคนวันนี้ หกโมงห้านาทีพระอาทิตย์ตกดินแล้ว แล้วว่าอีกสักหน่อยมันก็จะมืดแล้ว อันนี้จะ ไม่ใช่ว่ากินไม่หมดนะ แต่ตั้งใจ เดี๋ยวจะห่อไป ไปกิน เนี่ย เรียกว่าเขาจะอายไหมคนขี่รถผ่านอย่างเงี้ย <laughs> ไม่คือประเด็นคือคนขี่รถผ่านแล้วก็มามองอะไรแล้วแม่ก็จะถามว่าทำอะไรคอยดูแม่มาถึงพอดีเลยไปก่อนนะทุกคนเราจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์นะไปแล้วบ๊ายบายแม่กลับมาแล้วบาย